เช้าวันนี้อากาศที่แจ่มใส เอ๊บ อืม หิวข้าวจุงเบยเอ้ยโต เอ้ยโต เอ้ยโต โอ้ถังขยะก็ยังไม่ทิ้งมาโถถังเลย เอ้ยจะกินอะไรดีวะวันนี้ อาบน้ำไม่ได้อาบเลย โอ้ย หัวมงผนัง โอ้ แม่งทำอะไรดีวะ อืมอืม อืม เออ เฮ้ย channel ก็ไม่รู้จะอัพอะไรขี้เกียจอัพแล้วอ่ะอ่าเหนื่อยเหลือเกิน เอ๊ะโอ้ยหิวข้าวเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย คอ อืม โอ้ยเดินชนประตูอีกแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ยมีอะไรกินโอ้ยร้อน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  ร้อน นี่อะไรวะ มักกะโรนีเหรอเนี่ย อืมหนอนเลยวะ โอเคแกะ เอ้ยแม่งเอ้ยทำไมแกะยากจังวะ เฮ้ยแม่ง เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย แกะยากแม่งตัดแม่งเลย อ้าว ใครมาทำกระเทียมแถวนี้วะเนี่ย มันใส่ผีอะเอ้ยเอาเอาไว้ปลาเดคูล่าอะไร ปัญญาอ่อนละ ไม่แกะ โอ้โหมันแกะยากเว้ย คือไอ้คนทำแม่งมัดแบบโอ้โหมึงเอ้ย มัดนี่ไม่ให้กูกินเลยใช่ไหม ไม่ไหวละ มีแม่งเลย ตัดแม่งเลยดีกว่าเอาตัดไม่โดนอีกเอ้ยเพิ่งใจเย็น เอ้ย หอยเอ้ย กรรไกรไม่คม แม่งเอาอะไรดีวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรสีชมพูเนี่ยอ๋อนึกว่าดูโด <laughs> ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย มีด มีด ไม่เอาอันนี้ดีกว่าแม่ง เอานี้ก็ได้โอ้โห ได้กระติ้วเดียว อืมเอาอะไรดีวะ เฮ้ยไอ้นี่เลยแล้วกัน โอ้ย อะไรวะเนี่ย ที่ขูดมีดเหรอวะเนี่ยเอามาทำหอยอะไรวะ โอ้โหใช่เลย ใช่เลย เฮ้ย อ้าว แม่งเหมือนมุมมอง เอฟ พี เอส เลย ที่แม่งเอ้ย ที่แม่ง อืม แกะตรงไหนก่อนดีเนาะ แกะตรงนี้ดีกว่า งัดดิ งัด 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 เออ โอ้ย ไม่ขาดสักทีนึง เอ้ยจะ เอ้ย โอ้ย ฟัก ในที่สุดก็แกะได้ จะได้กินไหมเนี่ย จานอยู่ไหนแล้วเนี่ย จานอยู่ไหนวะ อืม โอ้ย ผิดผิด โอ้ย ซุ่มซ่ามจริงเลยวันนี้เนี่ย จานอะไรดีวะเนี่ย หืม โอ้ จานนี้ก็ มันเงาไปว่ะ เอาจานนี้แหละ อีไม่เอาดีกว่า มันยาอ่อนเกินไป จานนี้ดีกว่า สีชมพูดิ ไม่เอา จานนี้แหละ ได้จานมาแล้ว ต่อมา อืม วาง เกะกะจริง ไปเลย อ่า เอ้ย โอ้โห ร้อน หุย หุย วางไว้ในจานนี้ใช่ไหม ไม่ใช่แล้วปะโถทุย มันต้องอย่างนี้สิ เออ อืม อือหือ อย่างขี้ แม่งเลยถังขยะอยู่ไหนวะ อืม ทิ้งไป ไม่จะ แม่ง โอเค ช้อนอยู่ไหน ช้อนอยู่ไหน หาช้อนด่วนเลย นี่ไงช้อน <laughs> ซ่อมอยู่ไหนวะ ซ่อม ซ่อม ซ่อมปะโถไม่ใช่นี่ ไอ้นี้แหละ โอ๊ย แม่ง ซ่อมบางเกินไป ซ่อมหนาไหม หนาไหม หนาไหม ไหน ทุบดิ โอเค หนาพอ อืม ปิด ปิดลิ้นชัก มาเลย มาเลย เออ ได้อาหารกินแล้ว ไป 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 วู้ อุ้ย ชิบหายแล้ว อุ้ย ออกไม่ได้ อ๋อ ลืมไปเรามีตีน มีตีนไม่ทำไมล่ะฮะ เอาไปเขี่ย ไปละ <laughs> โอ้ ได้อาหารกินแล้วเว้ย กินที่ไหนดี กินไหนดี เฮียไม่มีโต๊ะ ชิบหาย โต๊ะ โต๊ะอยู่ไหนวะ เดี๋ยวจะ อุ๊ย ตรงไหนวะ เดี๋ยว นั่งตรงนี้ดีกว่าไหม โอเค เราก็นั่งกับพื้นแล้วกิน ทุย ต้องกินตรงนี้สิ มา เฮ้ย ก่อนจะกินข้าวเนี่ย มันต้องทำอะไรก่อนอย่างนั้นเหรอ เดินไปหลังครัวครับ สะดุดอะไรวะ ถังขยะอีกแล้ว เอ้ย ก่อนจะกินข้าวเนี่ย เราต้องชมบรรยากาศสงบสุขก่อน ถึงจะได้กิน โอ้ย เช้านี้อากาศที่สดใส สุดยอดเลยว่ะ